ไม่น่าใช่ปะ
โอ้โห skin โคตรสวย พี่มึงดู skin กูก่อนเพื่อนๆ เชี่ย นี่ เอ พี
ไหน
ว่ะเวทจัดว่ะ
ทำไมกูเห็นเป็น skin เดิม
มึงไม่ได้โหลด
เออไม่เห็นสวยเลย
ไอ้พวกไม่โหลดไอ้พวกไม่โหลดมึงเห็นกิลเดอร์เป็นมังกรปะ หรือเป็น skin เดิมปะ
skin เดิม
มึงปรับภาพ low แล้วอะไรไอ้เหี้ยนะไอ้เนี้ย เฮ้ยมันเวทฟ้า โอ้ยเราทดสแปมไงทดสแปมไง
สแปมที่อะไรมันกู
มานี่เลย
เอาเดียวดิเอาดิ
เอ็กคาลิเบอร์โอ้โหไม่ถึงว่ะอุ้ยลืมดูเอฟเฟกต์ skill เลยเมื่อกี้
เอาได้เอาได้
เอาได้อันนี้กูตันแน่เนี่ย ตามมา ฟิกอีกแล้วครับ
อืม
โอ้โหโลโลเลเลทั้งนั้นน่ะมีฟิกไหม ไปจี๊ดไปจี๊ดฟิกมันฟิกเหมือนกันไปจี๊ดกูโดนแล้ว
ไปตะไกลเลยนะ
ไปจี๊ดแบบจะเอาให้พี่ๆไง กินข้าวบ้างโอ้ยไปจี๊ดกูโดนเปิดเออไปจี๊ดบอกมึงเจอกูแน่
ไอ้ที่เลยเหี้ย
มันโดนเอามั้ง เออ
อืม
นี่
อืมกินข้าวบ้างที่มือทดฉีดยัดมันเลย
อันติดยัดหน้า ยัดหน้าไปเลย
กูเต้นเลยกูเต้นโชว์เลย
แต่ถ้าการทันก็ดีโอเค
ไม่น่าเลย
อุ้ยโอ้โห เจ็ดแม่โดนเต็มหลอดเข้าไป
อืม
เอ็กคาลิเบอร์ โอ้ยโดด
อืม เฮ้ยมันไปไหนวะ
มันโดดบั๊กเมื่อกี้
เอ้าโดนไปไหน
บั๊ก <laughs>
ตันไป โดน
หายไปในพริบตา เอ้ย เอ้ย ล้างให้ ง่ำ
เฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียวไอ้เหี้ยเหลือกระจึงนึง
มันกดฮิวมันกดฮิวอ้าวแล้วทำไมไอ้นุตายแทนอ่ะ
อ่า
มานี่เลยมานี่เลย
ไม่ถึง โหแต่ละคน
ไม่มี กูว่าวิ่งยาวนะกูวิ่งยาวนะจริงนะเอาจริงวิ่งยาวนะกูกูอยู่เนี่ย
อย่าหยอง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 ดิ
ตูม
ตู้ไหมไม่รู้แต่นิ้วกูอยู่ที่ปุ่มฮิวอะ
เอาไหมเอาไหม
เอานี่
ได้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 เอาได้เอาได้เอา
อุ้ย
ล้างเลย
โอ้ยโดนผลักอีกแล้วอี
เอ้ยมันไม่ตาย โอ้แม่งสวยด้วย สวยกูคนเดียวแลกไปสี่ เอาเอาไอ้เคียนี่สไลด์หน้า อะไรมึงเนี่ย
อืมอืมอืม มาดิก็มาดิ
เชี่ยกูตายอีกอะ
ตัวอะไร ตัวเอ้ยทอดผักให้หน่อย
แล้วไอ้เคียนุตีมังกรอยู่ ไอเด็กไอ้ไอ้ปลายจี๊ด ทดยิงไปตรงกลางให้หน่อยดิ
อุ้ย
ฉีดยังวะ
ต้องกล่าวว่าโอ้
ทำไมตรงกลางมันยิงแล้ววะ
ไม่คือกูได้ยินคำว่ากลางนะแต่กูคิดว่ามึงหมายถึงให้กูช่วยตีมังกรไอ้เหี้ยสมองไปหมดแล้วไอ้สัตว์
ไม่ กูไป กูไปถึงเลนกลางที่มันลงทั้งสามตัวเพื่อนเมื่อกี้
ให้ประโยคก่อนหน้ามึงพูดว่าและไอ้เหี้ยนั่นไปตีมังกรอยู่ทดยิงกลางให้หน่อยดิเออกู
โอเคโอเคกู
เออ พี่ก็หมายถึงตีมังกรไงแล้วยิงไม่โดนด้วยนะมังกรไอ้เหี้ยไม่ทำตัวน่ากินไม่ใช่
เพตาฟิกนะเพตาฟิกนะ
เออมีอันติพอดีทีนี้
เฮ้ย
ยัดหน้า
ตายไปเลย ตายไปเลย
เอ้ยเอ้ย
กูล้างให้
กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้กูได้
ออกมาอย่าทำเพื่อนผม เอ้
ยิงไปตรงนี้ยิงไปตรง
ย
ไงล่ะครับ
นี้
กูเดาโจเลยเอ้ยกูตกกูหลบทำไม
ดีใจดีดีใจดี ไม่ต้องรอเล่นเลยถ้าเล่นได้เล่นเลย
นี
skill อื่นนี้
่ เอ้ยเออ
แหงมหน้ามาดีแหงมหน้ามาด
ไม่รู้สึกเลยร้อนีร้อน
เอาดิเอาดิใครใครสโลว์ได้เอาเลยนะ
ไม่มีฟิกไม่เอาเอาเอาอะไรอะไร เฮ้ยเราไม่มีป้อมนะเว้ย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ใครอ่ะมึงใครอ่ะ
ยิงไม่เข้าเลยเว้ยยิงไม่เข้าเลยเว้ยมันออกอนุไหมอ่ะ ไม่ออกนี่หว่ามันยิงไม่เข้าเลยมั้ง
เนี่ย
เหี้ยแล้ว
เนี่ย
โอมาไว้โอมาไว้โอมา
ไอ้เพื่อนเฮีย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 
มา
เฮ้ยหลอดว่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ว่าตายว่าตาย
มึงมาดิมึงมาดิมาดิ
มาตี มาตี
เงี้ยว
เอาอ่ะเอาอ่ะ นี่มันก่อนนี่หว่า
โดนโดนนะ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกูโซโล่ไงไอ้เหี้ยโคตรเก่งอ่ะ กูไม่ได้จีจีหรอที่เย็นแม้
ไปไป ไปจริง
ไม่โอ
ไปจริง
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
เออ
สับของสับของสับของ ติเออ
ไอ้เหี้ยมัน
คาเฟ่ลูกกูไม่ตายหรอกกูมีสะท้อน
อย่างมัน
ไอ้เหี้ยเพต้าตอนอันติโคตรแรงเลยถุยทีนึงพวกกู
ดุ้งเลยนะ
ละลายเลยไอ้เหี้ย
จ้อ ผู้ช่วยสังหารมากที่สุด ทศ เอ็ม วี พี ป่ะ
เฮ้ย
กระจายไงทศ โดนทุกตัว
อุ้ยสามดาวเลยไม่ได้สามดาวมานานแล้ว